สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่ตุ่นเลิกงานมาแต่เว้นมื้อนี้ฮะ เลยให้น้องดาต้มข้าวเปียกซีมดูก่อนยังไม่ได้ซีมข้าวเปียกน้องสาวสู่เพิ่นเอามาผากมา ซีมก่อนเด้อมามามากินด้วยกันจ้า กินรอข้าวแลงจ้า มาเด้อสวัสดีจ้าพี่น้องจ้า เห็นหัวเห็นยังอยู่บ่ <laughs> ตั้งเองได้เจ้า ตั้งทางหลังทางหน้า ลองกล้องหลังมันจะเห็นหัวอยู่ป้าโต ต้มไว้ตั้งเมื่อวานหรือมั้งอันนี้ <laughs> ว่าหยอกเด้อพี่น้องจ้า ต้มหวังเลิกงานมานี่แหละแต่ว่ามัน เพื่อไม่ตูดน้ำน้ำเนาะมา วันนี้แหละได้กินแขนแขนจะได้ได้กินหลายเนาะพี่น้องเส้นใหญ่ล่มเลยว่าก็คักอะไร ซีมก่อนเด้อ มามามาพี่น้องมา มากินต้มกระเปียกนะแม่ตูนพี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลพังลาวพังไทยในประเทศนอกประเทศเด้อจ้าลูกหลานอยู่ใกล้ไกล กินสินกระเปียกรอกับข้าวตอนเย็นอีก อือหือพี่น้อง <laughs> สินกระเปียก <coughs> โทษ อืม เหนียวนึบเลยพี่น้องจ๋า ค่ะเลย ขออนุญาตกินน้ำก่อนเด้อ มันคอแห้งมันตัวนี้กินกินยังก็อยากต้องกินแต่กับน้ำ โอ้แขนขาขนาดพี่น้องเอ้ย เส้นกระเปียกที่น้องสาวสุเพิ่น ฝากมาวันนั้นแหละมื้อนี้แม่ตูนฮะก็สิมาลองซิม อร่อยเด้อมามามาทุกคน อืม แม่นได้ใจพี่น้องเอ้ย เส้นใหญ่คักเลย กินกับผักเสริมบ้านเฮา อันนี้จะว่าเส้นข้าวเปียก ข้าวเปียกเหนียวนึบ น้องหลาเพิ่นต้มใส่หมูให้ หิวข้าวแห้ง ให้เพิ่นต้มข้าวเปียกรอกิน กินอุ่นท้องก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ท่านพี่น้องบางท่านเพิ่นก็ สิหิวเหมือนแม่ตูนหั้นนะ ก็เลยว่าแตกออกมาสู่เพิ่นกินก่อน กินรอ มามาพี่น้องมา ห้องอีกรอบเด้อเพิ่นผู้มาก่อนมาหลังก็มี แม่กินข้าวแล้วกินต้มข้าวเปียก ลองชิมมันก็สิ่งข้าวเปียกแซ่บเหนียวนุ่มนึบ มื้อหน้าใจนางน้อยต้มใส่ไก่นางหลานน้อยต้มใส่ไก่ ถ้าได้ไก่ลาดบ้านเฮาน่ะ <coughs> ไก่เหนียวนะพี่น้อง แซ่บใส่นะเนื้อมันหอมดี ถ้าใส่ไก่พันธุ์นะก็ แซ่บอยู่แต่คนละอย่าง ก็แล้วแต่ผู้หมักเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หมึกใส่กุ้งใส่หยังก็ได้หมด มันบ่มีหน้าเลยพี่น้องจ้า กินข้าวเปียกแห้ง <laughs> กินข้าวเปียกแห้ง <laughs> อืม เต็มถ้วยกระเบื้องบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ทางพี่เพิ่นห้องกระเบื้อง ถ้วยหินน่ะแต่บ้านห้าเพิ่นห้องถ้วยหิน ถ้วยหินกาไก่ ใบละสามสิบห้านะแม่ตุน ซื้อมาเฮ็ดมันนานะพี่น้องซื้อมาไว้กินเวลาเราทับกับข้าวร้อนๆเราต้องใส่ถั่วหินมันจังจังปลอดสารพิษถ้าใส่ถั่วยางมันก็ เดี๋ยวยางมันซึมออกมาพี่น้องมันจะมีเคมี ใบละสามหา สามใบร้อย แซ่บ โทษอภัยด้วย แซ่บแล้วก็จนย่อยข้าง นี่ทำได้ บ่ายโมงกว่าละประมาณสี่โมงแหละมา อืม สามโมง สามโมงหรือสองโมงตอนนี้ โอ้ตอนนี้สองโมงครึ่ง สองโมงครึ่งพี่น้องจ๋าตอนนี้ อืม ปลาลายยายห่าง ทำไม่สุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ อืม ทำกินยังไม่อีก ห้ามพี่น้องมากิน รอข่าวมาแรง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเลยค่ะไปพบกันคลิปหน้าเนาะบ่มีหยังพาพี่น้องมากินต้มกระเปียกซีมดูกระแซ่บอร่อยเลยจ้ะ